การบอกอย่าเพิ่งรำวงเลยอยากให้ท่านผู้สูงอายุมาลำวงกันนะครับมาสนุกสนานร่วมกันครับเชิญนะครับเชิญนะครับ ไปไหม ไปเที่ยวสุพรรณบ้านพี่ เมืองสุพรรณบุรีมีของดีมานาน เพลงอีแซวหนุ่มสาวขอดูดาวปัญหา
ลุกขึ้นเลยพี่ลุกขึ้นเลยอยู่ที่โต๊ะตัวเองไม่ต้องออกมา
เป็นลีลา ของโบ
ลุกขึ้นขยับกายเอ้ย
ราณ มีงานทุกปี เชิญยอดหญิง Amazing สุพรรณบุรี
ค่ะใครออกได้ก็ออกเลยค่ะพี่ สนุกกันเร็ว
ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณ กระชอน ตำนานละสอนเจ้าขุนช้างสุวรรณี อ้วนและยังแถมหัวล้าน
เต็มที่เต็มที่พี่วันนี้วันศุกร์ของเรา
อันตพานเศรษฐี ชาย
ร้อยดวงใจ
เล่นของแย่งวันทอง
ผู้สูงวัยสดใสสามัคคี
คนดีคู่ชีวี ขุนแผน เรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำลือทั่วแดน เชิญนะครับเชิญนะครับ ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยามค่ำ สวรรค์ต่ำๆดูไทยส่งลำลำแคน กูกำหักวางแต่ แขนลั่นแต่แล่นแต่ หนุ่มสาวสวยมาล้อมวงลำแคนเล่าแฟนเล่าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี เมืองขุนแผนทั่วทุกแดนกระชอนตำนานลักสอนเจ้าขุนช้างสุวรรณี อ้วนยังแถมหัวล้าน อันตพานเศรษฐี ชายเล่เล่นของแย่งวันทองคนดีคู่ชีวี ขุนแผน เรื่องเล่าขานเป็นตำนานลำลือทั่วแดน ไปไหมแจ่มจันทร์ไปเที่ยวสุพรรณยำสวรรค์ต่ำต่ำดูไทยทรงดำลำแคน ผู้คำหักบางแต่ แต่แลนแต่แลนแต่ หนุ่มสาวสวยมาล้อมวงลำแคนเลี้ยงเหล้าแบนเข้าสี เมืองสุพรรณเขาเรียกกันบรรหารบุรี อย่าเพิ่งไปไหนนะก็บอกขออีกเพลงหนึ่ง ทำวงอีกเพลงนะครับใครยังไม่ได้รำออกมาเลยนะ